สวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะ เราได้ปล่อยปลาไปแล้ว สองร้อย กิโลกรัม ขอให้เราได้ตั้งจิตอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ สาธุ แจ้งข่าวก่อนเนาะ พี่ๆก็ทราบกันแล้วค่ะ ว่าอาทิตย์ต้นเดือน หนึ่งธันวาคม เราก็มีนัดกันที่วัดพระธรรมกายมาบูชาข้าวพระตอนเช้า ภาคบ่ายก็จะมีตัวแทนในการเดินถือผ้าป่า ในบุญต้นสมบัติ บุญในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา เป็นการทำบุญกับศูนย์สาขา ทั้งในและต่างประเทศของวัดพระธรรมกายค่ะ อาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม ถวายกองทุนเครื่องกันหนาว หนาวไหม ก็น่าจะหนาวอยู่ค่ะ ยังไงวัดพระธรรมกายช่วงเดือนธันวา หนาวก็จะมีความหนาวเย็นนะคะ หนาวไปจนถึงปีใหม่ ถวายไปพระก็ได้ใช้ค่ะ และอาทิตย์ถัดไป สิบห้า ธันวาคมค่ะ จะมีภารกิจพิเศษ จัดเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ค่ะ เพื่อที่เราจะไปตามรอยหลวงปู่ จัดโดยภาคนครหลวงหก วิทยากรคืออาจารย์ลือพงศ์ สอบถามรายละเอียด กับแนนและนัดก่อนแล้วกันค่ะ เดี๋ยวเพิ่งไปถามผู้ประสานงานคนอื่นนะคะ ยังไม่ได้บอกใคร สอบถามรายละเอียดได้ที่แนนและนัดก่อน ว่าสนใจอยากไปทริปนี้ต้องทำอย่างไร จริงๆก็ไม่ต้องทำอะไรมากค่ะ แค่พาตัวเอง มาที่วัดพระธรรมกายก่อน เจ็ดโมงเช้า เราจะขึ้นรถตู้ไปด้วยกัน เราต้องไปด้วยกัน ถ้าเราต่างคนต่างไป เวลามันจะไม่เท่ากัน ไปพร้อมๆกัน ไปถึงก็ถึงพร้อมกัน แล้วก็จะมีวิทยากร คืออาจารย์ลือพงษ์ลีลพนัง ประวัติหลวงปู่เนี่ย อาจารย์ลือพงษ์เขาจะ แม่นมาก เป๊ะในทุกสิ่ง จำได้ทุกอย่าง จำได้ทุกประโยค แล้วก็รู้เรื่องราวที่พิเศษ พิเศษจริงๆค่ะ เพราะว่าอาจารย์ลือจะได้ฟังจากหลวงพ่อนะคะ ในแต่ละสถานที่สำคัญของหลวงปู่ด้วย ถ้าไป ก็จะได้สิ่งดีๆกลับมาค่ะ ไปและจะรู้สึกว่า ยิ่งรู้จักยิ่งเคารพรักหลวงปู่มากขึ้น แล้วก็จะเข้าใจการสร้างบารมีของหมู่คณะเรามากขึ้นมากๆ จะรู้สึกภาคภูมิใจด้วย เราคือหมู่คณะของครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นภารกิจของเราก็คือการสร้างบารมี เราก็จะได้เต็มที่ในทุกภารกิจนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจ มาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ ถ้าไม่ได้มาจากดุสิตบุรี นะ มันก็ต้องใช่แล้วล่ะ ก็จงเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ จงเชื่อมั่นในตัวเองว่าเรา คือบุคคลที่เป็นทีมเดียวกับหลวงปู่หลวงพ่อและมาจากดุสิตบุรี ใครสนใจจะไปทริปนี้ด้วยกันหลังไมค์นะคะ ติดต่อนัดกับแนนได้ค่ะ มาต่อเรื่องราวมโหสถนะคะ เมื่อวานนี้จริงๆก็ใกล้จะจบแล้วค่ะ แต่ว่าด้วยเวลาที่เกินไปก็เกรงใจพี่ๆที่ต้องทำงาน บางท่านบอกว่า แปดโมงครึ่งปั๊บต้องเริ่มงานเลย ถ้าแปดโมงครึ่งยังไม่เริ่มงานเดี๋ยวจะมีปัญหา ก็เลยเลิกเลทไปเยอะๆไม่ได้ เลทนิดหน่อยพอได้ ก็ต้องขออภัยค่ะ ก็จะพยายามให้ตรงเวลา แปดโมงครึ่งนะคะ เมื่อวานนี้ก็ถือว่าพระแม่เพลีได้คุยกับพระราชาต่อหน้าสาธารณชนต่อหน้าอมาตย์ทั้งหลาย ถามคำถามเพื่อให้พระราชาตอบ ว่าพระเจ้าจุลนีอยากที่จะเก็บชีวิตใครไว้ และพระเจ้าจุลนีก็เลือกเก็บชีวิตของมโหสถไว้ไม่ให้ยักษ์น้ำกินค่ะ โดยที่พระองค์ก็เสียสละจะเป็นคนสุดท้ายที่ตาย แสดงถึงว่าพระองค์รักมโหสถจริงๆ รักแล้วก็ไว้วางใจ ว่าบุคคลนี้สามารถที่จะนำพาประเทศชาติได้ พอคุยเรื่องราวกันเสร็จแล้วล่ะ อำมาตย์ทั้งหลายก็ชื่นชมค่ะ ทุกคนก็ต่างชื่นชมอนุโมทนากับความดีของมโหสถนะคะ ผู้ที่ไม่เคยทำอะไรผิดเลย ไม่เคยทำสิ่งไม่ดีเลย พระแม่เพลีก็ขอโอกาสพระราชาว่า ขอประกาศคุณของมโหสถให้กับชาวเมืองปัญจรนครทราบด้วย คือขณะนี้เหล่าอมาตย์ทั้งหลายข้าราชบริพารน่ะทราบแล้วถึงความตั้งใจของพระองค์ อยากที่จะให้ชาวเมืองอ่ะ ได้ซาบซึ้งชื่นชมในตัวท่านมโหสถ พระราชาก็ยินดีค่ะ เรียกชาวเมืองมาประชุมกันนะคะ ชาวเมืองทุกบ้านก็มาประชุมกันในสถานที่แห่งหนึ่ง สมมติหน้าวังนะคะ มาประชุมกันทั้งหมด พระแม่เพรีขออนุญาตถามคำถามเหมือนเดิม ถามไปว่ามียักษ์น้ำ มา จะต้องส่งคนให้ยักษ์น้ำกิน จะส่งใครบ้าง พร้อมเหตุผล พระราชาอธิบายไป อธิบายเหตุผลด้วย มันก็มีความคิดขึ้นมานิดนึงค่ะ ถึงบอกว่าคนในยุคนั้นนะจิตใจเขาสะอาด เขารักษาศีล แม้ไม่มีพระพุทธศาสนาอยู่ แต่ว่าความปกติ ในความมีศีล เขาก็มีค่ะ เขาพูดความจริง พระราชาก็พูดความจริงไปว่าจะส่งเสด็จแม่ไปก่อนเพราะอะไร ส่งมเหสีตามไปเพราะอะไร ส่งคนนั้นคนนี้ไปเพราะเหตุผลใด ซึ่งเมื่อวานเราฟังเหตุผลกันแล้วนะคะ ถ้าเป็นคนในยุคปัจจุบันน่ะ การมาพูดเหตุผลแบบนี้ ส่งแม่ตัวเองไป เพราะว่าแม่ตัวเองอ่ะมีกิริยาที่ไม่งาม ชอบยั่วยวนผู้ชายทั้งๆที่อายุมากแล้ว ถ้าเป็นคนยุคสมัยนี้อะค่ะ การพูดแบบนี้อะโกรธกันตายเลยจริงไหมคะ ทั้งๆที่เป็นความจริง ทั้งๆที่สิ่งที่เขาพูดเป็นความจริง แต่เขากำลังว่าเรา เป็นเราเราก็โกรธ แต่ว่าคนยุคนั้นก็ไม่แน่ใจว่าเขาโกรธไหม แต่คิดว่าด้วยจิตใจอันดีงามตรงนี้ เป็นคนที่ทำผิดก็ว่าผิด ก็น่าจะ รู้สึกอายอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ถึงกับโกรธนะคะ ก็คงไม่โกรธพระเจ้าจุลนีหรอก อันนี้คือสิ่งที่ชอบค่ะ ชอบคนในยุคสมัยก่อน ที่ว่าเขาพูดอะไรก็พูดความจริง พูดตรงๆไปเลย ถ้ายุคสมัยนี้ ก็ต้องพูดอ้อมค้อมเยอะๆ พูดตรงก็ไม่ได้ ต่างกันนะคะ ก็คือพอพูดต่อหน้าประชาชนทั้งหลายแล้ว ราษฎรทั้งหลายรับทราบแล้ว ทุกคนก็ต่างชื่นชมอนุโมทนากับท่านมโหสถค่ะ เป็นบุคคลที่พระราชาไว้วางใจขนาดนี้ ก็ชื่นชมเชื่อมั่นกัน เหตุการณ์ก็ดำเนินไปอย่างมีความสุขค่ะ มโหสถก็รับราชการ เป็นเสนาบดี เป็นผู้สำเร็จราชการดูแลบ้านเมือง อย่างดีที่สุด ตราบจนหมดอายุไขค่ะ เรื่องราวของมโหสถบัณฑิตก็เลยจบลงว่าสุดท้ายมโหสถได้มาที่ปัญจลนครมารับราชการนะคะ แล้วก็มีชีวิตจนถึงบั้นปลายชีวิต พระพุทธองค์ตรัสเรื่องนี้เพราะอะไร เราฟังเรื่องราวมโหสถมาทางซูมอะค่ะ ประมาณ ยี่สิบ กว่าตอนแล้วค่ะ ฟังกันแล้วอาจจะลืมไปแล้วเนาะ จุดเริ่มต้นของมโหสถ พระพุทธองค์ตรัสเรื่องนี้เพราะอะไร พระพุทธองค์ตรัสเรื่องนี้เพราะว่าพระภิกษุประชุมกันถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือภิกษุอะคุยกันชื่นชมพระพุทธเจ้ากัน ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเป็นผู้มีปัญญาเหลือเกิน พระองค์สามารถที่จะสอนคนได้ทุกๆคน สอนได้อย่างถูกจริต พระพุทธองค์เสด็จผ่านมาก็เลยถามคุยอะไรกัน พอภิกษุบอกว่ากำลังชื่นชมพระองค์เกี่ยวกับความเป็นผู้มีปัญญาพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์จึงตรัสว่าในยุคสมัยหนึ่งก็มีบุคคลที่มีปัญญามากเช่นกัน ภิกษุก็เลยขอให้เล่านี่แหละค่ะ เรื่องราวของมโหสถก็เลยเกิดขึ้นจากการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเล่าเรื่องราวนี้ขึ้นมาว่านี่คือพระชาติที่พระองค์ได้สร้างบารมี โดยเป็นผู้ที่มีปัญญา ได้มีปัญญาอย่างไรบ้าง การเป็นผู้มีปัญญาฝ่าฟันสิ่งต่างๆได้อย่างไรบ้าง พอเล่าจบพระพุทธองค์ก็ประชุมชาดกค่ะ เราคงอยากจะรู้นะคะว่าใครเป็นใคร ชาดกนี้มีบุคคลเยอะมากค่ะ พระเจ้าวิเทหราช ได้มาเป็นอำมาตย์กาลุทายีในภพชาติปัจจุบันนี้ จำอำมาตย์กาลุทายีได้ไหมคะ เป็นหนึ่งในสหชาติทั้งเจ็ดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นบุคคลหนึ่งค่ะ ที่เกิดมาวันเดียวกันกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า น่าจะเวลาเดียวกันด้วยนะคะ พระนางอุทุมพรคือ คือพระมเหสีของพระเจ้าวิเทหราช คือพระนางโคตมีภิกษุณีค่ะ พระนางโคตมีก็คือพระนางประชาบดีโคตมี ปัจจุบันที่เป็นแม่บุญธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอาภาษาเข้าใจง่ายๆนะคะ อาจารย์เสนกะ คือบางท่านตั้งแต่ฟังมาแรกๆก็อยากจะรู้ได้ว่าอาจารย์เสนกะปัจจุบันชาตินี้คือใคร คือพระมหากัสสปะค่ะ อาจารย์ปุกุสะคือพระโพธปาละ เราอาจจะไม่ได้คุ้นชื่อท่านนะคะ ท่านก็คงเป็นพระภิกษุรูปหนึ่งในพระพุทธศาสนา อาจารย์กามินทะคือพระอัมพัทธะ อาจารย์เทวินทะคือพระโสนทันทกะ ท่านก็เป็นพระภิกษุรูปหนึ่งในพระพุทธศาสนาค่ะ สิริวัฒกะเศรษฐีคือพ่อของมโหสถ ก็คือพระเจ้าสุทโธทนะในภพชาตินี้ นางสุมนา นางสุมนาก็คือแม่ของมโหสถ นั่นก็คือพระนางสิริมหามายานะคะ อมราเทวีล่ะ อมราเทวีคือก็เป็นคู่มากับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลายภพหลายชาติในช่วงชาติหลังๆหลังจากที่นางได้อธิษฐานจิตขอติดตามมาเป็นคู่บุญสร้างบารมี หลังจากการอธิษฐานจิตก็เลยมาเป็นคู่ของพระโพธิสัตว์ทุกชาติปัจจุบันชาติจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก พระนางยโสธราพิมพา พระเจ้าจุลนี พระเจ้าจุลนีเป็นพระราชาที่มีเหตุผลทีเดียวเลยนะคะชอบในความเป็นพระองค์ค่ะที่พระองค์เป็นพระราชาที่เด็ดเดี่ยว มีเหตุผล ปัจจุบันก็คือพระสารีบุตรในปัจจุบันชาตินี้พราหมณ์เกวัตล่ะ ก็เป็นตัวร้ายอีกตัวในเรื่องนะคะ นั่นคือพระเทวทัตค่ะในภพชาตินี้แล้วพราหมณ์อนุเกวัตล่ะพราหมณ์อนุเกวัตนี่เป็น บุคคลดีนะคะ อยู่ฝ่ายพระเจ้าวิเทหราชพราหมณ์อนุเกวัตที่เสียสละตัวเองไปเป็นไส้ศึกคือพระโมคคัลลานะในภพชาตินี้ พระนางสลากเทวี ผู้เป็นเสด็จแม่ของพระเจ้าจุลนี คือถูลนันทิกาภิกษุณีค่ะก็น่าจะเป็นภิกษุณีรูปหนึ่งในพระพุทธศาสนา พระนางปัญจลจันที ผู้ที่ภพชาตินี้ก็เป็นหนึ่งในมเหสีของพระเจ้าวิเทหราชเป็นลูกของพระเจ้าจุลนีนะคะ คือสุนทรีภิกษุณีในภพชาตินี้ เจ้าชายปัญจลจันทะ คือพระอนุรุทธะในภพชาตินี้ค่ะ ติคินกุมารหรือติคินมนตรี น้องชายของพระเจ้าจุลนี ในภพชาตินี้ก็คือพระฉันนะ พระฉันนะหรือ นายฉันนะที่เป็นคนใกล้ชิดเป็นสหชาติเหมือนกันเป็นสารถีพาบวชนะคะ ธนูเสกเพื่อนสนิท คือพระราหุลค่ะ พระแม่เพลี คือพระอุบลวรรณาเถรีในภพชาตินี้ นกแขกเต้าสุวโปดกก็คือพระอานนท์ในภพชาตินี้ค่ะ พระอานนท์คือสุวโปดกนะคะ นกสาลิกาล่ะ สาลิกาที่รัก คือพระนางมัลลิกาในภพชาตินี้ ในเรื่องราวไม่ได้บอกละเอียดนะคะว่าพระนางมัลลิกาคนไหน ถ้าเราพอคุ้นๆกันพระนางมัลลิกาที่มีชื่อเสียงในยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรามีสองคนด้วยกัน พระนางมัลลิกาคนแรกคือมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล เป็นผู้ที่ถวายอัสถิสทานทานอันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครเสมอเหมือน ส่วนใหญ่แล้วเป็นกษัตริย์เท่านั้นที่ทำได้พระนางเป็นบุคคลที่ได้ถวายอัสถิสทาน ในยุคสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราค่ะ มัลลิกาอีกคนหนึ่งคือภรรยาของพันธุละเสนาบดี รู้สึกว่าคุ้นกันอยู่แต่ถ้าจำเรื่องราวไม่ได้ไปย้อนฟังได้ในจำมาเล่าก็ได้ก็จะมีเรื่องราวเป็นหมวดหมู่ที่ชัดเจนนะคะ แต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นพระนางมัลลิกาที่เป็นมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศลค่ะ นกสาลิกาตัวนี้นะคะ มโหสถบัณฑิตคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง พระองค์ก็บอกว่ามโหสถบัณฑิตก็คือเราตถาคตนั่นเอง เรื่องราวชาดก มโหสถบัณฑิตผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมีก็เลยจบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ พระองค์ก็ตรัสเรื่องนี้จบนะคะ ทุกคนก็สาธุการที่ได้ฟังเรื่องราวการสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเรื่องราวนี้ก็ถูกนำมาเล่าต่อ เพราะว่าพระองค์ก็ได้ไปเล่าให้พระอานนท์ฟัง เหมือนที่เราพอทราบกันว่าพระอานนท์ตอนมาเป็นอุปถาก พระอานนท์เคยขอพรไว้ค่ะ เมื่อพระพุทธองค์ไปเทศเรื่องราวที่ไหนก็ตาม ถ้าไม่มีพระอานนท์ตามเสด็จ พระองค์จะต้องกลับมาเล่าเรื่องนี้ให้พระอานนท์ฟัง เพราะว่าพระอานนท์เป็นพหูสูตร พระอานนท์เป็นผู้ที่สามารถจำทุกอย่างได้ พระอานนท์ต้องจำทุกอย่างที่เป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อที่จะมาเล่าต่อ นี่แหละค่ะ เรามาได้ยินได้ฟังเรื่องราวนี้ก็เพราะพระอานนท์นะคะ สังคายนาพระไตรปิฎกเรื่องราวเหล่านี้ก็เลยถูกบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร เดี๋ยวเรามาเกริ่นเรื่องของศีลนิดนึงละกันก่อนที่จะเข้าเรื่องราวชาดกที่หกเป็นการสร้างบารมีอย่างยิ่งยวดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในขณะที่เป็นพระโพธิสัตว์ ชาดกที่หกชื่อว่าภูริทัตตนาคราช พระชาตินี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์นะคะ ไม่ได้เกิดเป็นเทวดาด้วย เกิดเป็นพญานาค พญานาคต้องบอกว่ามีลำตัวขวางนะ พญานาคแม้จะเป็นใหญ่ในตระกูลของงู แต่ว่าก็ยังมีลำตัวขวางค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงธรรมก็ทำไม่ได้ มนุษย์เท่านั้นที่ทำได้ เพราะว่าลำตัวไม่ขวาง สัตว์เดรัจฉานทุกชนิดมีลำตัวขวาง ก็เลยไม่สามารถปฏิบัติธรรมได้ ครูไม่ใหญ่จึงบอกว่าเป็นมนุษย์เนี่ยโชคดีแล้ว เพราะว่าเวลานั่งสมาธิหาศูนย์กลางกายได้ สัตว์ก็นั่งสมาธิไม่ได้ แม้สัตว์อยากนั่งสมาธิแต่หาศูนย์กลางกายไม่ได้ เราจะได้นึกถึงความโชคดีของเราค่ะ ชาตินี้พระองค์ยิ่งด้วยศีลบารมี ก็เลยว่าเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องศีลกันคร่าวๆแล้วสัปดาห์หน้าค่อยไปสู่เรื่องราวอย่างแท้จริงนะคะ ศีลน่ะต้องตั้งใจรักษาไหม ต้องตั้งใจนะคะ ศีลจะเกิดเป็นบุญกุศลได้ ต้องตั้งใจ ถ้าไม่ตั้งใจก็ถือว่าไม่ได้รักษาศีล เช่นอะไร เช่นเด็กทารก เด็กเล็กๆ ที่เขาเกิดมาไม่นาน เขายังไม่รู้จักการทำบาป เขายังมีความบริสุทธิ์อยู่ ถามว่าเด็กคนนี้อายุหนึ่งขวบสองขวบสามขวบ เด็กคนนี้รักษาศีลไหม คำตอบคือเด็กไม่ได้รักษาศีล แต่ว่าเด็กยังไม่มีโอกาสทำความชั่ว แค่ไม่มีโอกาสทำความชั่ว แต่ว่าเขายังไม่รู้จักว่าศีลคืออะไร การรักษากายวาจาใจคืออะไร เพราะฉะนั้นศีลต้องตั้งใจค่ะ ถ้าไม่ตั้งใจก็ไม่เกิดบุญกุศล เด็กยังไม่ได้ตั้งใจนะคะ ก็เลยจะเรียกว่ารักษาศีลไหมไม่ใช่ หรือสมมตินอนอยู่บ้าน นั่งอยู่บ้านสบายๆ ไม่ได้ทำความชั่ว แต่ไม่ได้ตั้งใจรักษาศีล ก็ถือว่าไม่ได้รักษาศีลค่ะ ศีลอยู่ที่ความตั้งใจ ศีลมีไว้เพื่ออะไร เคยบอกไป เมื่อคลิปคลิปหนึ่งนะคะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติศีลโดยตรงขึ้นมา ไม่ได้บัญญัติว่าศีลห้าจะต้องเป็นแบบนี้ แต่พระองค์อธิบายให้ฟังว่าความเป็นปกติของมนุษย์ ปกติของมนุษย์ต้องมีห้าอย่าง คือต้องไม่เบียดเบียนชีวิตกัน ข้อสองก็ต้องไม่ไปฉวยของไปหยิบของโดยที่เขาไม่อนุญาต ข้อสามก็ต้องไม่ไปผิดลูกผิดเมียคนอื่น ใครมีคู่ครองแล้วเราก็ไม่ยุ่ง ข้อสี่ก็คือมนุษย์จะต้องพูดคำจริง ไม่โกหก ไม่เพ้อเจ้อ ไม่พูดเรื่อยเปื่อย ก็คือพูดแต่สิ่งที่ดี พูดแต่เรื่องราวที่เป็นประโยชน์ ข้อห้ามนุษย์ต้องมีสติ ถ้ามนุษย์ไม่มีสติ ก็ถือว่าไม่ใช่ปกติของมนุษย์ ศีลถ้าโดยความหมายก็เลยแปลว่าปกติ ง่ายๆก็คือความเป็นปกติของมนุษย์ห้าอย่าง แต่ปัจจุบันน่ะศีลต้องตั้งใจรักษา คือสมัยก่อนเข้าใจว่าคนจิตใจดีค่ะ ไม่จำเป็นต้องสมาทานศีลจริงจังก็ได้ ก็ถือว่าเป็นคนดีอยู่แล้ว แต่สมัยนี้อ่ะ โลกมันเปลี่ยนไปค่ะ กิเลสมันหนาแน่นกิเลสเยอะขึ้น เพราะว่าอายุไขของมนุษย์เราลดลง ถ้าเราสังเกตว่าบุคคลในยุคพุทธกาลก็ตาม บุคคลในยุคก่อนๆก็ตาม อายุที่ยืนยาวจะบ่งบอกถึงความมีศีลธรรมของคนยุคนั้น อายุที่ค่อยๆน้อยลง ก็บ่งบอกว่าศีลธรรมค่อยๆเสื่อมลง เพราะว่ากิเลสอะเยอะขึ้น กิเลสที่เยอะขึ้นตัดรอนชีวิตของมนุษย์ อายุไขให้ลดลงไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่ที่ลดลงไปเรื่อยๆ ศีลธรรมก็จะยิ่งน้อยลง จิตใจคนก็จะยิ่งหยาบ หยาบมากขึ้น นี่คือมนุษย์ในยุคเราก็ยังถือว่าปะปนกันนะคะ คนที่ตั้งใจที่จะทำดีก็ยังมีคนที่ไม่ตั้งใจใช้ชีวิตไปวันๆ ทำชั่วบ้างหลายๆครั้ง ทำชั่วบ้างนิดหน่อย ทำดีบ้าง มันก็มี นี่แหละค่ะ เรียกว่าศีลต้องรักษา ทีนี้ในเมื่อพูดถึงศีลต้องรักษา ก็เลยว่าเราจะต้องมารู้จักคำคำหนึ่งค่ะ คำว่าวิรัต วิรัตแปลว่าการงดเว้นจากความชั่ว จะสอดคล้องกับศีลนะคะ หนึ่ง สมาทานวิรัต สอง สัมปติวิรัต สาม สมุจเฉทวิรัต การละเว้นจากความชั่วมีทั้งหมดสามอย่าง หนึ่ง สมาทานวิรัต นั่นคือ มีความตั้งใจ ที่จะรักษาศีล มีความตั้งใจที่จะไม่ทำกรรมชั่ว ถ้าในปัจจุบันนี้สมาทานวิรัติก็จะไปสอดคล้องกับ เราจะต้องมีการรับศีลจากพระ พระจะต้องให้ศีล เหมือนในการทำบุญทุกครั้ง เราจะต้องขอศีลจากพระใช่ไหมคะ เราจะต้องขึ้นมะยังพันเต วิสุงวิสุงเนี่ยแหละ นั่นคือเราอะขอศีลจากพระ และพระก็อ่ะโยมพูดตามนะ ปานาติปาตา พระก็ให้ศีลมาว่าโยมต้องงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ อันเนี้ยคือเราสมาทานค่ะ เราได้รับศีลเราตั้งใจ เรามีเจตนาดี อีกแบบหนึ่ง สัมปติวิรัต สัมปติวิรัตนี่คือไม่ได้รับศีลจากพระ ถามว่าตั้งใจไหม จริงๆตั้งใจนะคะ คือคนคนนั้นน่ะ มีศีลอยู่ในตัวอยู่แล้ว แม้ไม่ต้องสมาทานกับพระก็ตาม เช่นว่าไม่ได้อาราธนาศีลแหละ ไม่ได้เจอพระไม่ได้รับศีล พอยุงมากัดไม่ตบ เพราะรู้ว่า ฆ่าสัตว์บาป ผิดศีล คือมีศีลอยู่ในใจเป็นปกติอยู่แล้ว ไม่ต้องสมาทานก็ได้ เขาก็ไม่ตบยุง เขาก็ปัดไป แบบนี้เรียกว่า สัมปติวิรัตนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเป็น พวกเราก็อาจจะเป็นสัมปติวิรัต เราไม่ต้องสมาทานศีลทุกวัน แต่เรารู้ตัวอยู่ในใจอยู่แล้วว่าเรามีศีล เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะต้องไปฆ่าสัตว์ เราก็จะไม่ทำ เราจะพูดอะไรที่มันไม่ดี พูดอะไรที่ไม่มีประโยชน์ขึ้นมา เราก็จะเริ่มฉุกคิดไม่พูดดีกว่า แบบนี้ก็คือเรามีสิ่งนี้อยู่ในใจอยู่แล้ว มีศีลอยู่กับตัวอยู่แล้ว ข้อสาม สมุจเฉทวิรัต สมุจเฉทวิรัตนี่เป็นศีลของพระโสดาบันขึ้นไป พระอริยเจ้าทั้งหลาย ศีลของท่านจะเรียกว่าสมุจเฉทวิรัต คือท่านจะไม่ทำชั่วเด็ดขาดทุกกรณี เหมือนที่เราเคยได้ยินว่าบุคคลผู้เป็นพระโสดาบันแล้ว จะไม่ฆ่าสัตว์ จะรักษาศีลห้ายิ่งชีวิต จะเป็นสัมมาทิฏฐิ คือเมื่อไหร่ที่เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าเบื้องต้นแล้ว ต้องมีความเป็นปกติของมนุษย์ จะรักษาศีลยิ่งชีวิต เคยมีเรื่องราวหนึ่งค่ะ เป็นเรื่องราวของบุคคลท่านหนึ่ง เขา ตั้งใจรักษาศีล แต่ไม่เคยสมาทาน รู้อยู่ว่าเราจะต้องรักษาศีล มีอยู่วันหนึ่ง น่าจะไปเจองูใหญ่ งูใหญ่ก็เข้ามารัดตัว เขามีมีดอยู่ในมือนะคะ เป็นเหมือนพรานป่า พรานที่อยู่ในป่า แต่ก็ไม่ได้ฆ่าสัตว์ เขาก็คิดในใจว่า เออ งูกำลังรัดเราอยู่อ่ะ เรามีมีดอ่ะ ถ้าเราจะรอดพ้นได้เราก็ต้องตัดคองู เอาไงดี แต่เขาก็คิดขึ้นมาว่า ตั้งแต่เราเกิดมา เราไม่เคยฆ่าสัตว์ เราไม่อยากฆ่าสัตว์ เราไม่อยากทำบาป ไม่ทำแล้วกัน ยอมตาย สิ่งที่คนคนนี้ทำ นี่คือเขามีสัมปติวิรัตและมีสมุจเฉทวิรัตนะคะ จริงไหมคะ มีแบบศีลของพระอรหันต์โดยไม่รู้ตัวด้วย ก็คือแบบยอมตายเลย ก็ไม่ฆ่างู งูรัดหนักขึ้น รู้สึกว่าเอาไงดี มันเหมือนถูกบีบคั้นเนาะ ก็ไม่อยากจะฆ่า แต่พองูรัดมากขึ้นเราก็เจ็บปวด ถ้ามีดอยู่ในมือ ความเจ็บปวดอาจจะทำให้เราอะพลั้งฆ่างูก็ได้ เขาก็เลยโยนมีดทิ้งไป และเขาก็ตั้งจิตอธิษฐาน จิตใจเขาไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เรายอมตาย เราจะรักษาศีลที่ด้วยชีวิตเนี่ย จะตายก็ตาย สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ๆงูก็คลายตัวจากเขาเองค่ะ คิดว่าด้วยบุญนี้นะคะ ด้วยอานิสงส์บุญนี้ อันนี้คิดเอง งูอาจจะรัดไปรัดมาแล้วอยู่ๆก็ตัวแข็งขึ้นมาหรือเปล่า หรือว่าอยู่ๆอาจจะร้อนขึ้นมา งูก็เลยคลายแล้วก็จากไป ทำให้เข้าใจว่าถ้าเรารักษาศีล ศีลจะรักษาเรา นี่คือตัวอย่างหนึ่งค่ะ แต่ก็ไม่ได้ต้องไปทดลองกับสัตว์เดรัจฉานใดๆนะคะ แค่ว่าเราลองดูตัวเองว่าเราสามารถจะทำแบบนี้ได้ไหม เราเอาแค่สัมปติวิรัตก็ได้ เมื่อมีเหตุมา แต่เราก็ไม่ทำ ก็เหมือนเราเป็นคนที่มีศีลอยู่กับตัวนะคะ ฝากไว้ค่ะ เราจะมาต่อเรื่องราวของภูริทัตตนาคราชในสัปดาห์หน้า เป็นเรื่องราวใหม่ของพระชาติที่พระองค์ได้บำเพ็ญศีลบารมียิ่งด้วยชีวิต พระองค์ทำอย่างไรบ้าง รักษาศีลยิ่งด้วยชีวิตของพระองค์ขณะเป็นพญานาค ถ้าท่านใดยังไม่เคยฟัง ก็จะได้รับฟังกันในสัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองความทุกข์อย่ามาแตะต้อง ความเศร้าหมองจงหมดไป สวัสดีพี่ๆค่ะ